ฟังอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้ใจฟังค่ะ
ต้องฟังด้วยหัวใจฮะ
คือรับฟังอย่างอย่างเข้าใจเข้าใจตรงที่ว่าเข้าใจว่าเขาเขาอยู่ในสภาวะแบบไหน
คือฟังเหตุการณ์ที่เขาเล่าอย่างละเอียด
ไม่แย้งเขาแม้ว่าคำพูดที่เขาพูดมามันจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด
เราก็จะถามคำถามที่เราต้องถามจริงๆทุกสายอยู่แล้วว่าคุณมีความคิดจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า
เวลาฟังคนให้ฟังด้วยใจไม่ใช้สมองไม่ใช่เหตุผล หมายความว่ายังไงครับช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
หมายความว่าเราฟังด้วยความรู้สึกอะส่วนใหญ่นะเวลาเราได้ยินเรื่องเรื่องอะไรบางอย่างเนี่ยสมองเราทำงานเร็วมากเลยตีความเสร็จแสดงความคิดเห็นทันทีมันเหมือนเป็นโหมดออโต้อะแต่ในแต่อันเนี้ยเราฟังด้วยด้วยใจหมายความว่าเรารับรู้ว่าเขากำลังรู้สึกอะไรสมมุติว่าคุณโทรมาคุณเสียใจมากแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเราไม่เห็นด้วยเลย
เป็นทุกคนเป็นทุกคน อืม
ถ้าเราฟังด้วยเหตุผลเราอาจจะรู้สึกว่าก็ก็แล้วทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
อ่าไม่ถูกนะมีทางแก้ทางอื่นที่มันดีกว่านะ
ใช่ไหม เออ ไม่ถูกนะหรือว่าก็แล้วทำไมไม่ควรจะทำอย่างนั้นน่ะมันมีสิ่งอื่นน่าทำมากกว่านั้นแต่ถ้าเราฟังด้วยใจสิ่งที่เรารับรู้เราจะไม่ไม่ได้คอนเทนต์เท่าไหร่นะหมายถึงเนื้อหาที่คุณพูดนะไม่เท่าไหร่แต่ฉันรับรู้ได้นะว่าเธอเสียใจ
คือคนเราไม่ไม่โทรมาเพื่อต้องการคำแก้ไขหรือว่าการทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเหรอครับ
แค่เราเข้าใจว่าเขารู้สึกอะไรอ่ะ
ครับ
เขาก็มีตัวตนแล้วนะเขาก็รู้สึกว่ามีคนเห็นนะว่าเราเป็นทุกข์อ่ะ
อืม
แล้วเรากำลังติดตันหนทางมากเลยอ่ะ
นั่นคือการเป็นผู้ฟังที่ดีใช่ไหมครับเอ่อเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วผมเสียเพื่อนเพื่อนไปคนหนึ่งจากการฆ่าตัวตายแล้วก็ความจริงแล้วในในช่วงเวลานั้นนะครับคนที่อยู่รอบตัวเขาก็ก็ไม่น้อยเลยครับแล้วก็แต่คือพวกเราพลาดไปแค่นิดเดียวถึงว่าแบบพวกเราพวกเราเอ่อห่างจากเขาแค่แวบเดียวอะฮะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าไอ้สิ่งที่ผมรู้ในวันนี้ว่าแบบการฟังอย่างเดียวไม่ให้ไม่ให้คำแนะนำเนี่ยมันช่วยได้มากกว่าเนี่ยเพราะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือเพื่อนเพื่อนเล่าอะไรมาเราก็จะหาทางแก้ให้ไม่เป็นไรมึงเดี๋ยวก็ดีขึ้นเฮ้ยไม่ต้องคิดมากหรอกเออเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืม
ผมตอบผิดพลาดมาก
มันไม่น่าจะเรียกว่ามันเป็นความผิดพลาดนะคะมันเรียกว่าความไม่รู้
คือถ้าเกิดว่าเราฟังอย่างเดียวไปเรื่อยๆแล้วก็แล้วก็ถามเขาลึกๆไปเรื่อยๆมันจะช่วยได้ใช่ไหมครับถามวิธีการหน่อยสมมติว่ามีเพื่อนโทรมาหาคุณเอาคราวนี้เป็นเพื่อนเลย แล้วก็มาเล่าความทุกข์ให้ฟังพี่จะปฏิบัติยังไงครับ
ฟัง ก็คือฟังนั่นแหละ สิ่งที่กีดกั้นการแสดงความเข้าใจของเราส่วนใหญ่อันนี้จากประสบการณ์ตัวเองนะคะไม่ได้พูดถึงในในงานส่วนอาสาสมัครซะทีเดียว
ครับ
จากประสบการณ์ของตัวเองส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำไงทำให้เขาเล่าบางทียังเล่าไม่จบเลยอะ
อืม
หรือว่า เขาอยู่ในอารมณ์ที่เศร้ามากการที่เราแนะนำเขาว่าให้เขาทำอะไรบางอย่างเขาก็จะรู้สึกว่า มึงรู้เปล่าวะว่ากูเศร้าอะ การแนะนำมันจะปิดกั้นกันความเข้าใจความรู้สึกของกันและกันน่ะ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าคำตอบของเราที่เราไปอยากจะแนะนำเขาเหลือเกินเนี่ยมันถูกต้อง สำหรับชีวิตเขาในเมื่อแม้กระทั่งปัญหาเรายังรู้ไม่ครบมิติเลยแล้วคำแนะนำเราจะถูกหรือผิดได้ยังไง เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือ ฉันอยู่ตรงนี้นะไม่ว่าเธอจะอยู่ในความรู้สึกไหนฉันก็อยู่ข้างๆเธอ
คือการที่ผมบอกว่า มึงอย่าคิดมากเนี่ยมันมันผิดใช่ไหมมันควรจะฟังต่อไปอีกใช่ไหม
อย่าเรียกว่ามันเป็นความผิด ถ้าเขาเป็นเพื่อนคุณแล้วเขาสนิทกับคุณน่ะเขารู้ว่าคุณหวังดี ต่อจากนี้ไปคุณอยากจะ เหมือน support ความรู้สึกของเพื่อนคุณคนอื่นๆหรืออะไรก็ตามให้ดีกว่านี้ คุณอาจจะปรับวิธีการฟังเราอาจจะแทนที่จะแนะนำหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ฟังให้มากขึ้นแค่นั้นเอง
แล้วผมสามารถถามไปถึงว่าเฮ้ยเองคิดจะฆ่าตัวตายไหม ผมถามได้ใช่ไหม
ทำได้ค่ะ
ฆ่าวิธีไหน แต่คำถามนี้ไม่มีใครกล้าถามอะฮะคนที่ไม่รู้ไม่มีใครกล้าถามหรอก เพราะว่าคิดว่าจะเป็นการชี้นำ ตัวตัวเราเองในกลุ่มเพื่อนเนี่ยฮะเราไม่มีใครกล้าถามแล้วทุกคนคิดอยู่อย่างเดียวว่ามันไม่ทำหรอก ซึ่งผิด
มันเป็นความเป็นห่วงของเพื่อนที่มีต่อเพื่อน กลัวว่าถ้าถามไปเดี๋ยวจะกลายเป็นไกด์มันไม่คิดมันจะกลายเป็นคิดหรือเปล่า ซึ่ง ความคิดพวกนี้มันก็ก็อยู่ในความคิดของคนทั่วไปนะ คนทั่วๆไปก็คิดมันไม่ใช่แค่คุณเป้กับเพื่อนอะ ถ้าเกิดว่าอย่างตัวเราเองก่อนที่เราจะมาเทรนเนี่ย เราก็กลัวนะคำถามนี้มันฟังดูรุนแรง ฆ่าตัวตายเลยเหรอ
อืม
แล้วถ้ามันไม่ทันคิดเราพูดไปมันอาจจะเอองั้นกูฆ่าตัวตายดีกว่า
ทิปเป้งเลย
ในความเป็นจริง ในความเป็นจริงคุณเป้ลองนึกดูมันเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดคุณไม่ได้คิดฆ่าตัวตายแล้วเราถามคุณว่าคุณคิดจะฆ่าตัวตายหรือเปล่า แล้วคุณจะเออดี แม้กำลังหาทางออกพอดีเลยงั้นตายดีกว่า มันคงไม่ขนาดนั้นหรือเปล่าคุณเป้
พอที่พี่เปลี่ยนไปเป็นคนที่เป็นคนฟังที่ดีแล้ว ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปด้วยพัฒนาดีขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าในแง่ต่างๆเนี่ยเราเห็นความแตกต่างแน่นอนแต่ที่เห็นชัดๆคือตัวเราเองนี่แหละ
อืม
ใจเราเองนี่แหละ เรามองเห็น เห็นคนอื่นมากขึ้นเห็นหัวใจของคนอื่น อย่างเอาง่ายๆอย่างที่มาวันนี้ มองหน้าคุณเป้ก็รู้ว่าคุณเสียใจมาก คุณพูดออกมาแต่ละอย่าง มันเป็นความเสียใจที่ ถ้าทำได้ถ้าแก้ได้ถ้าตอนนั้นย้อนไปได้ เพียงแต่ว่า เวลาเรารับโทรศัพท์เราไม่เห็นไม่เห็นหน้าเขา แต่ตอนนี้มองหน้าคุณมันเห็นมันเป็นความเจ็บปวดมันเป็นสายตาที่เจ็บปวด เสียงก็บ่งบอกทั้งสายตาทั้งท่าทางอย่างตอนนี้มองหน้ากันอยู่ คือตามันบอกทุกสิ่ง
แล้วแล้วถ้าพี่จะบำบัดผมพี่ใช้วิธีการ ยังไงฮะ <laughs> สมมติสมมติว่าอยากจะบำบัดสมมติผมเป็นคนโทรเข้ามาแล้วผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าผมพลาดไปแล้วอย่างเงี้ย
จริงๆมันไม่ต้องสมมุตินะคุณก็เล่ามาตลอดตั้งแต่เริ่มต้นเนาะแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ที่ตัวเองรู้สึกว่า
ใช่
ก็พลาดไปเหมือนกันตะกี้ตอนเบรกเนาะเข้าไปนั่งแล้วก็แบบเราพลาดไปได้ไงอ่ะ คนคนนี้เจ็บปวดมากเขาจ้องมองเราด้วยสายตาแบบ แล้วแล้วแล้วถ้าฉันทำอะไรได้อีกฉันต้องทำยังไงฉันต้องทำยังไง เดินกลับมาก็เลยกลับเข้ามาถามว่าแล้วถ้าตอนนั้นน่ะ คุณทำได้คุณอยากทำอะไรและนี่คือคำถาม
เอ่อนี่คือคำถามผมแล้วนะผมโดนสัมภาษณ์แล้วนะ
คุณย้อนไปใหม่
โอ้ถ้าย้อนไปใหม่ผมทำหลายอย่างแน่ๆครับผมก็คงแบบว่า เออ เอาสุดท้ายเลยแล้วกันฮะ อ้าวเหี้ย แม่งโทษครับโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณใช้เวลาอยู่กับตรงนั้นได้นะ
ถ้าย้อนไปใหม่ได้ผมไปไปหามันแน่นอนอ่ะผมไปหามันแน่นอนอ่ะ
แล้วคุณคิดว่าที่ คุณนึกย้อนกลับไปกลับมาย้อนกลับไปกลับมาเนี่ยค่ะ มันเป็นเพราะอะไรอะคะ
เออ มันไม่มีทาง ไม่มีทางที่จะ ที่จะลืมแน่นอนนะฮะว่าแบบว่า
อืม
ถ้า ถ้าอัวอยู่ตรงนั้นลือคงไม่ตายแน่นอน
คุณสัมผัสใจตัวเองได้ไหมที่ที่คุณกำลังรู้สึกอยู่เนี่ยมันเกิดจากอะไร
แน่นอนครับเกิดจากเพื่อนเพื่อนเสียชีวิต
หมายถึงมันเป็นความรู้สึก อะไรที่เรามีให้เขา
รู้สึกหลายอย่างมากครับ คือเรามีช่วงที่ เราสนิทกันที่สุดในชีวิตอยู่ นั่นแหละฮะก็คงเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะ แค่เล่าก็ก็ดีขึ้นแล้วครับ <laughs> แค่ได้เล่าก็ดีขึ้นแล้วฮะ ประโยชน์ ของการเป็นผู้ฟังที่ดี มันช่วยอะไรใครได้ครับ
ที่แน่ๆคือได้แก่ตัวเอง แน่ๆเลย การเป็นผู้ฟังที่ดีง่ายๆในชีวิตประจำวันเหมือนเพื่อนร่วมงาน ลูกน้องที่ทำงานบางทีเราคุยกับเขาไม่เคยมองหน้าเขาเลยนะ เพราะเรามีหน้าที่ในการตื่นขึ้นมาเพื่อสั่งงานมัน แล้วฉันจะเอาสิ่งเนี้ยทำให้เสร็จนะโน่นนี่นั่นบางทีเราลืมดูหน้าด้วยซ้ำ หลังจากที่เราเริ่มฟังเราก็เริ่มมองหน้าคน เราเริ่มมีเซ็นเซอร์รับความรู้สึก อย่างเช้านี้ น้องที่ร่วมงานกับเราทำไมหน้ามันเศร้าจังวะ เราจะเห็น พอเขาเริ่มพูดออกมาน้ำเสียงของเขาทำไมมันฟังแล้วเศร้าจังเลย ถ้าปกติแล้วเป็นไรเนี่ยซึมๆเนาะ อ่ะแค่นี้จบแต่เนี่ยเราเริ่มแบบ มองเขาหรือฟังเขาเซ็นเซอร์ในการรับความรู้สึกเรามันดีขึ้นหลังจากที่ไม่ได้ได้ได้ทำงานตรงนี้ที่แน่ๆเนี่ยก็คือ เรามองเห็นหัวใจของกันและกัน
คุณค่อยๆเข้ามาอยู่ในโลกของฉัน และปล่อยให้ฉันเป็นอย่างที่ฉันต้องการ
คุณพยายามที่จะเข้าใจฉัน ทั้งๆที่ฉันพูดโดยไม่มีเหตุผลเลย
คุณเข้าใจเหตุผล ความคิดเห็นของฉัน ทั้งทั้งที่มันค้านกับความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ
คุณทราบดีว่าฉันทำให้คุณเสียเวลา ทำให้คุณเหนื่อย แต่คุณก็อดทนให้เวลากับฉัน
คุณหยุดเล่าเรื่องขบขันให้ฉันฟังทั้งๆที่คุณกำลังอยากจะพูดถึงมัน
คุณปล่อยให้ฉันตัดสินใจเอง ถึงแม้ว่าคุณรู้สึกว่าฉันกำลังคิดผิด
คุณไม่ได้ดึงปัญหาไปจากฉัน แต่คุณไว้ใจให้ฉันจัดการกับมันด้วยวิธีของฉันเอง